ขอบคุณที่เตือนฉันนะคะ เวลาก็ไม่เช้าแล้วนะ ฉันกับ อาฟางจะไปทำอาหารให้คุณนะ แล้วคุณก็พักผ่อนซะ อาฟางมาช่วยฉันด้วยนะ ได้ ลินลินดูไม่ดีเลยนะ ไม่ดีตรงไหน มองไปที่เตาไฟตรงนั้นดิ เตาไฟมีร่องรอยการใช้งานภายในและไม่นานนั่นเอง ถ้าเธอต้องการ น้ำแน่นอนว่าเตาไฟเนี่ยมันไม่สะอาดอย่างไรก็ตาม การทำความสะอาดเตานั้นมันสะอาดมากและไม่มีคราบสกปรกเลย มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถประมาทได้ รวมถึงคำพูดที่ไม่แน่ใจที่เธอบอกในเหตุการณ์ครั้งก่อน เราต้องติดตามไว้ แต่เธอมีไหวพริบนะ เริ่มมีความลำบากที่ จะทำลายเธอ แต่ว่าเธอกลับไปในที่เงียบๆ แล้วก็ ตอนนี้ เราจะทำยังไง หรือจะจับพวกเธอมาใช่ไหม ไม่ได้ เราจะต้องส่งคนไปสำรวจ และทำลายพวกเขาให้หมด โอเค ฉันจะเชื่อฟังเธอ เอาว่ะ เอากระทะมาล้างแล้วเดี๋ยวเราจะทำโจ๊กฟักทองให้แขกกินนะ เออ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้หยิบมันขึ้นมาเองอะ ฉันไม่สามารถ ไม่ต้องโกรธนะ ที่บ้าน ไม่มีทางเลือก อย่าโกรธฉันเลย ทำอาหารเสร็จแล้วค่ะ คุณเป็นแขกนะคะ อ๋อของเราอาจจะไม่มีอะไรหรูหรามากมาย มีกาแฟชาและอาหารเล็กๆน้อยๆนะ ที่เราหาให้เพื่อให้ท่าน กินและดื่ม สาวสวยอันนี้น่ารักจริงๆนะ มีข้าวต้ม มาให้เรากินด้วย ให้ฉันได้ชิมรสชาติก่อนเถอะ